สวัสดีค่ะ อาจารย์ชีวันพรประภาสีตุลค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงชีวาค่ะ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยตัวเลขดวงดาวนะคะ คลิปนี้นะคะพยากรณ์ในส่วนของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ หลัง สามสิบ เมษายนนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีนะคะ จะส่งผลอย่างไรบ้างนะคะ กับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ก่อนจะฟังกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วย และชาวมีนนะ ใครที่กำลังมองหาทะเบียนรถมงคลนะคะ อยากได้ทะเบียนรถที่ถูกโฉลกเหมาะกับพื้นดวงชะตานะ สามารถที่จะปรึกษาสอบถามค่าครูได้ทาง ไลน์ แอดนะคะ แล้วก็ใครอยากได้เบอร์โทรศัพท์มงคลนะคะ หรือว่าเลขที่บ้านที่ถูกโฉลกกับดวงชะตานะคะ เฉพาะดวงบุคคลนะ สามารถที่จะปรึกษาสอบถามแอดมินได้ทาง ไลน์ แอดเลยนะคะ แล้วก็นะคะ ใครที่อยากที่จะปรึกษาเช็คดวงชะตาส่วนตัวนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ได้เลยนะคะอ่ะมาฟังกันเลยนะสำหรับชาวมีนดาวพฤหัสบดีนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะ และเป็นดาวเจ้าเรือนภพตนุนะคะ ก็คือตัวตัวเอง เป็นดาวประจำตัวของตัวเองนะคะ โคจรเข้าภพสหัชชะนะคะ ในช่วงจังหวะนี้นะคะ เป็นช่วงพัฒนางาน เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะได้พัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ยังชีพจรลงเท้าด้วย ช่วงปีนี้ค่ะ คุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยนะคะ ทั้งเดินทางต่างประเทศนะคะ หรือว่าเดินทางในประเทศ แต่ว่ามันจะต้องมีการเดินทางที่เกิดขึ้นบ่อยๆ อย่างแน่นอนนะคะ สำหรับชาวมีนนะ เดินทางแล้วก็มีโอกาสที่จะมีโชคดี หรือว่าได้ประสบการณ์ระหว่างการเดินทาง ได้ประสบการณ์ดีๆเข้ามานะคะ เป็นช่วงจังหวะที่คุณกำลังที่จะเรียนรู้หรือว่าพัฒนาพัฒนาตัวเองนะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นแบบมากๆเลยนะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องนึงค่ะ คือเรื่องของการที่เราอาจจะฟังคนรอบข้างมากเกินไป หมายถึงว่าหลุดหรือว่าหลงไปตามกระแสสังคมเพื่อนฝูงนะคะ ทำให้คุณอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นักนะคะ ไปฟังญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือว่าคนรอบข้างมากจนเกินไปนะคะ จนไม่ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองอะนะ ทำให้แบบไม่มั่นใจในตัวเอง ดังนั้นต้องมีสติให้มากๆนะคะ ในการใช้ชีวิตนะ ตั้งสติให้ดีนะคะ ก็อย่าหลุดอย่าหลงไปตามคำพูดของใคร ไปตามคำวิจารณ์ของใครนะ เออ ต้องมีสติให้มากๆนะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสนะที่คุณเนี่ยจะได้ร่วมงานกับเพื่อน เพื่อนฝูงนะคะ ซึ่งการร่วมงานกันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าก็พยายามที่จะต้องเช็คเซ็นสัญญาหรือว่าอะไรให้ละเอียดรอบคอบนะคะ ทำงานร่วมกับเพื่อนได้ไหม ได้หรืออาจจะหมายถึงเพื่อนคุณนะคะ ชวนคุณเนี่ยไปทำงานที่เดียวกันนะคะ ไปทำงานด้วยกัน หรืออาจจะหมายถึงคุณนะคะ ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลในส่วนของเพื่อนของคุณนะ ชวนเพื่อนมาทำงานร่วมกัน ก็คือประมาณว่ามันจะต้องมีการปฏิสัมพันธ์นะคะ กับเพื่อนฝูงเพื่อนเก่านะคะอ่ะแล้วก็ หมายถึงนะคะการที่เจ้านายเก่านะคะหรือว่าผู้ใหญ่นะคะที่เคยรู้จักนะคะมาชวนคุณนะคะไปร่วมงานก็ได้เช่นเดียวกันนะก็คือได้รับโอกาสดีๆนะคะจาก connection เก่านะคะก็เป็นปีที่ถามว่าดีไหมนะคะอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาอะไรนะคะสำหรับชาวมีนเนาะไม่ได้หวือหวาอะไรแต่ว่าก็สามารถที่จะใช้ชีวิตไปได้แบบเอ่อเรื่อยๆนะคะเอ่อขอให้ปีนี้นะคะคุณเนี่ยมีสติให้มากๆแล้วก็พยายามที่จะ อาจจะลองเรียนลงเรียนคอร์สสั้นนะคะอยากที่จะเรียนรู้อะไรนะจริงๆก็เป็นปีที่ดีที่เหมาะกับการที่คุณจะ เรียนรู้แต่แต่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นปีที่คุณค่อนข้างจะอึนมึนมากพอสมควรเหมือนกันนะเป็นปีที่อาจจะหลงทางหลงผิดอย่างที่บอกค่ะอาจจะหลงไปตามกระแส สังคมค่อนข้างเยอะนะคะหลุดไปเยอะนะดังนั้นเนี่ยต้องพยายามดึงสติกลับมาให้มากๆนะคะอย่าไปสนคำคนพูดอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ พยายามอยู่กับตัวเองให้มากๆนะคะเป็นปีที่แบบคิดวิเคราะห์พิจารณาตัวเองเรียนรู้ตัวเองให้มากๆนะแล้วก็พัฒนาตัวเองดีกว่านะควรที่จะเป็นไปในทิศทางนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ไปต่างประเทศเนี่ยจะดีมากๆคือชาวมีนนะเหมาะกับที่จะไปทำงาน ต่างประเทศอันนี้คือวิถีชีวิตคุณจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปแบบดีขึ้นมากเลยนะถ้าเกิดว่าคุณพื้นดวงเดิมๆของคุณเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้ไปเมืองนอกนะคะอาจารย์วันแนะนำให้ไปดีกว่าอยู่เมืองไทยนะคะ ปีนี้นะคะ เอาเป็นว่าขอให้เป็นปีที่ดีของชาวมีนนะคะขอให้คุณใช้ชีวิตได้ดีมีคุณภาพขอให้มีสติในการใช้ชีวิตนะคะก็อย่าหลง ไปตามกิเลสนะคะมากจนเกินไปนะคะเพราะว่าคือมันเป็นปีที่คุณอาจจะลุ่มหลงหรือว่าถูกชักนำชักชวนหรือว่าเจอมิจฉาชีพเจอคนไม่หวังดีคุณจะต้องมีสติเองนะคะ คนที่จะช่วยคุณได้ดีที่สุดก็คือตัวคุณเองก็คือสติปัญญาของคุณเองนะโอเคนะก็ขอให้คุณใช้ชีวิตได้ดีนะคะมีสติมีความสุขนะคะชาวมีนเจอกันในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ